คุณฮาโลนี่สุดยอดไปเลยนะคะไม่แพ้หมีเลยฮะ ฮะ <laughs> คือเหมือนจะลืมไปคนหนึ่งนะครับใช่ๆคนนี้ เทเลเซ่ฮัลโหลไว้ คือ อาบน้ำด้วยกันเหมือนตอนเด็กๆเถอะนะไม่ งั้นเหรอ ก็พวกเราก็อายุตั้งปูนนี้แล้วสินะ คือขอโทษนะที่พูดอะไรแปลกๆมันไม่ใช่อะไรแปลกๆก็ได้อาบน้ำกันอาบน้ำกันเอ๊ะ ตอนนี้เลยเหรอคือแต่ว่าคือในปราสาทมันเดี๋ยวทำอะไรเนี่ยอะ ไม่ เพื่อนสมัยเด็กก็ไม่รอด <laughs> นายนี่มันกระตือรือร้นเหมือนเคยเลยนะ ก็ไว้ มีโอกาสก็มาเที่ยวเล่นอีกล่ะ คือถึงเวลาตอนนั้นเมื่อไหร่ก็ ไว้คุยกันเรื่องสมัยก่อนนะ โอเคครับเหมาห้องนี้เรียบร้อยอย่างแท้จริงละ เฮ้ยเดี๋ยวเด็ก ผู้ชาย พี่ชายเล่นไล่จับกันไหม ผมจะไล่ตามพี่ชายเองนะ คือจะตามไปตลอดเลยนะ <laughs> ดีนะไม่มีฉากอะไรอย่างนั้นดีนะ คุณลุง นี่ฮัลโหลคุง คือฉันรู้สึก ที่จะ ไม่มีอะไร ไม่ต้องใส่ใจหรอกนะ มันชอบทุกคนจริงๆอ่ะนี่คือในเมืองใช่ไหมในปราสาทหรือว่าในเมืองเอ๊ะเด็กผู้หญิงที่ชอบดอกไม้ท่านฮาโล ไว้คือเมล็ดพันธุ์ของคุณ ได้โปรด ใส่มันมาในดอกไม้ของฉันโอ้ เปรียบเลย คือถ้าเกิดทำแบบนั้นแล้วดอกไม้จะบานอย่างงดงาม ไม่ เอ๊ะ ขอโทษนะคะคือฉันพูดอะไรแปลกๆออกไปสินะคะ ไม่แปลกหรอกไม่แปลกหรอกไม่แปลกมาทำให้ดอกไม้บานกัน ได้เลยก็เตรียมใจไปแล้วน่ะใช่ตรงนี้ ใส่เข้ามาให้เต็มที่ ตรงนั้น ดอกไม้ของฉันเป็นยังไงบ้างคะสวยไหมคะ สำหรับเด็กนะครับถ้าไม่ต้องฝืนเปรียบเปรยก็เลยนะครับเขาพูดตามนั้นจริงๆแหละเขาแค่เอาดอกไม้อะไรมาให้ดูเฉยๆใครเนี่ย กัปตันเรือฮัลโหล นายกับทะเล เป็นลูกผู้ชายที่เข้ากับทะเลและกลิ่นของโขดหินจริงๆนะ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณที่ชมครับ ลูกผู้ชายแห่งท้องทะเลคุณฮาโล ไว้ออกทะเลด้วยกัน2 ต่อ 2นะครับ เดี๋ยวเหมือนข้างนอกจะไม่ค่อยมีพวกแบบขอตรงๆเลยหรือเปล่านะไม่นับเด็กขายดอกไม้ พี่ชายเด็กผู้หญิง ไว้เล่นซ่อนแอบกันนะ คราวนี้ พี่ชายจะเป็นคนไล่จับก็ได้นะเฮ้ย ได้หรือไม่ได้ไม่ได้สิเด็กเจ้าเด็กน้อยเธอยังเด็กนะเอ๊ะพี่ชายไม่อยากเล่นไล่จับกับหนูเหรอ งั้นเหรอ ขอโทษครับใครก็ตามที่ต้องการ skip กด skip ไป10 นาทีประมาณ 4-5 ครั้งครับ พี่ชายเล่นไล่จับกันนะ อะ คือ ถูกพี่ชายที่เป็นคนไล่จับเข้าซะแล้ว คราวนี้หนูเป็นคนจับบ้างนะ งั้นจะเอาแล้วนะ อะตรงนั้น ไม่ได้นะ ฮัลโหล ใจร้ายจังพี่ชายทำใช้อะไรสุดยอดแบบนั้น แบบนี้ก็หาไม่เจอสิฮัลโหลแกทำอะไรลงไปแกทำอะไรลงไป ข้างบนนี้มีอะไรไหมนะ ลง ขอไถ่ไปทางขวาก่อนแล้วกันครับโอ้โหมันมีอะไรเยอะเหลือเกิน โอเคไถ่ทางขวาไถ่ทางขวาอะไรร้านขายของเหรอ ผู้หญิงของร้าน ฮัลโหลจังไว้มาเที่ยวเล่นอีกนะเวลาที่สามีฉันเขาไม่อยู่นะ ไม่ได้หรอกครับมันไม่สมควรนะครับเอ๊ะ ขอโทษนะ ฉันแล้วก็พูดอะไรออกไปนะ ลืมไปซะเถอะ แต่ถ้าคุณนายเหงาหรอกก็ เอ๊ะ ที่นี่เลยเหรอให้ตายเถอะ นี่เธอนี่เป็นเด็กที่ใช้ไม่ได้เลยนะเอาสิไปข้างใน <laughs> ฮู เรื่องนี้เก็บไว้เป็นความลับกับสามีฉันด้วยนะ ไว้มาเที่ยวเล่นอีกล่ะ จะ ที่ร้านหรือว่าที่บ้านของฉันก็ได้ <laughs> คือผมอยากรู้เหลือเกินนะว่าก่อนมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ๊ะเด็กผู้หญิงคุณฮาโล ไว้ สวมเดรสให้อีกได้ไหมคะ คือถ้าทำด้วยตัวเองมันจะทำไม่ได้ไม่ งั้นเหรอ คุณฮาโลคือต้องเป็นผู้หญิงโตสินะคะไม่งั้นจะไม่ยอมเปลี่ยนชุดให้สินะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเจ้าหนู ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเจ้าหนูก็ในเมื่อเธอลำบากแล้วก็ฉันก็คงต้องช่วยสินะอะตรงนั้นห้ามจับนะคะ มันจักจี้ มันรู้สึกแปลกๆอะไม่ได้ อย่าถอดนะขอร้องล่ะ ฟู คุณฮาโลนี่เปลี่ยนชุดเก่งจังเลยนะคะไว้รบกวนอีกนะคะ เปลี่ยนชุดเก่งมีเปลี่ยนชุดเก่งอะไรด้วยเหรอ เด็กผู้หญิง คุณฮาโล ถ้าเกิดไม่ขัดข้องแล้วก็ ไว้ มาช่วยดูผลงานชุดใหม่ที่บ้านฉันได้ไหมคะไม่ คือไม่มีคนอื่นที่ไว้วานได้นะคะ ก็ถ้าจะต้องการก็ ไม่ว่าจะข้างใต้ชุดหรืออะไรก็จะ ให้ดูได้นะคะ ถ้าเกิดเขาไม่มีที่พึ่งอื่นนะเนาะเราเป็นผู้กล้าป่ะเราก็ต้องช่วยเขา เอ๊ะที่นี่เลย ก็ได้นะคะคือแต่ว่า พื้นที่เนื้อผ้ามันเข้าใจแล้วค่ะ จะเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ ในร้านทำแบบนี้ ในชุดที่น่าอายอะคุณฮาโลตรงนั้นอะ สกปรกอะไรอย่างนี้ จะออกมาแล้ว ไม่ยิงผ่านไปไม่ยิงฟังดูอันตรายทุกที ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเขาแบบคือชุดจะทำจะออกจะถอดชุดออกมาไม่ใช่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  <laughs> แก้ตัวยังไงดีวะ คุณฮาโลคือไว้คราวหน้า ทำที่บ้านฉันนะคะหมายถึงไปดูชุดใช่ไหมไปดูชุดใช่ไหม เด็กผู้ชายขุนนาง นี่ฮัลโหล ไว้ มาที่คฤหาสน์ของผมก็ได้นะ คือแล้วจะเป็นป๊าป๊าของผมก็ได้นะ เอ๊ะร้านอาวุธใครอะ เอ๊ะผู้ใช้ธนูคุณฮัลโหล ไว้มาเที่ยวเล่นที่กระท่อมอีกนะคะ ไว้จะไปล่าสัตว์ที่ทำให้ปลุกกระตุ้นความต้องการ <coughs> แล้วเตรียมการไว้นะคะไม่ ขอโทษนะคะ คือคงไม่สนใจในอาหารที่ฉันทำสินะคะสนใจโถเอ้ยอาหารคนทำให้มันก็ต้องมีน้ำใจที่จะรับเอาไว้เอ๊ะคือที่นี่เองแถวนี้เองก็มีกระท่อมคุณฮัลโหลแล้วก็ อึก อึก คุณฮัลโหลนี่สุดยอดไปเลยนะคะ ไม่แพ้หมีเลยฮะ ฮะ <laughs> ไม่แพ้หมีเลยคืออะไร นี่หล่อน เคยไปทำอะไรกับหมีมา โอเคข้ามไป เฮ้อเจ้าของร้านขายอาวุธฮัลโหลนี่เจ้านะ คือมีพรสวรรค์ในการใช้อาวุธกันสินะ ก็ ทำให้ เอ็กซ์คาลิเบอร์ ของข้าเป็นถึงแบบนั้น <laughs> ผมไม่ผมไม่ยุ่งกับ เอ็กซ์คาลิเบอร์ ของปู่เจ้าหนูออกมาดิเนี่ยตรงนี้ผมเข้ายังนะน่าจะยังหรือเปล่าเจ้าหนูขอบคุณมากขอบคุณมาก อ๋อคุณลุงคุยแล้วคุยแล้วไปคนอื่นคุณนักทำนายเหรอมา นักทำนายคุณฮาโล คือไม่ต้องมาทุกวันขนาดนั้นก็ได้นะคะ คือต่อให้ไม่มาฉันก็จะไปหาเองค่ะ คือถ้าไม่ขัดข้องแล้วก็คืนนี้ ขอไปทานข้าวเย็นด้วยได้ไหมคะไม่ เอ๊ะ ฉันแล้วก็พูดอะไรออกไปขอโทษนะคะคือฟังผ่านๆไปเถอะค่ะโอ้มันแล้วเราต้องรักษาใจเขาอยากมากินข้าวเขาแค่หิวกันก็ชวนเขาไปกินข้าวเอ๊ะ คือไม่ต้องกลางคืนแต่เป็นเดี๋ยวนี้ ไม่ได้นะคะ ในที่แบบนี้อะ ฮู โธ่ คราวหน้าทำในบ้านดีๆนะคะ ไม่มีประตูด้วยแถวนี้ไม่มีประตูด้วยว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย นี่บ้านหรือเปล่านะ โอ้โจร <laughs> ฮัลโหลจัง คราวหน้าไว้ไปปีนเขาด้วยกัน2 ต่อ 2นะฉันน่ะรู้จักที่ดีๆอยู่ไม่ ภูเขาเนี่ย ไม่ชอบภูเขางั้นเหรอ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกก็พอได้อะไรนะ คือเมื่อถ้าเกิดเป็นภูเขาแล้วก็ที่นี่ก็มีเหมือนกัน <laughs> พูดมาได้นะ โจรแกเป็นโจรนะฟู ก็ภูเขาของนายเนี่ยนี่มันไม่สามารถไปถึงยอดได้สินะ หมายถึงอะไรวะ หมายถึงอะไรวะภูเขาแกหมายถึงอะไร ทุกคนเปลี่ยนไปแล้วทำไมเข้าไปหาคนข้างในไม่ได้อะ นักต่อสู้โอ้แกเองเหรอ ไว้มาพูดคุยกันแบบลูกผู้ชายกันอีกเถอะนะ ก็บนเตียงเนี่ยนะ เอ้คนนี้ค่อนข้างตรงหรือเปล่านะครับไม่ นายพูดตรงเกินไป งั้นเหรอขอโทษด้วยเหรอที่พูดอะไรแปลกๆไม่หรอกมันก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นน่ะนายก็แบบพูดก็พูดตรงดีเฮ้ยที่นี่งั้นเหรอเขาเข้าใจละมีคนอื่นอยู่ด้วยอีก3คนนะ จะไปเลยนะ เหนือ เฮ้ย นายนี่มันสุดยอดไปเลย <laughs> ทำไมคุยกับคนข้างในไม่ได้เหรออันนี้ใครอ่ะ เอ๊ะ สาวนักเล่นแร่แปรธาตุฮัลโหลจะออกเดินทางอีกแล้วเหรอ คือถ้าเกิดเหงาขึ้นมาเมื่อไหร่ก็กลับมาได้ทุกเมื่อเลยนะ ก็ ฉันจะเตรียมยาดีๆให้แล้วรออยู่นะไม่ งั้นเหรอ ยาของฉันถ้าไม่จำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะ เอาจริงๆนะมันตั้งขนาดเนี้ยคือมันต้องโดบอะไรกันหน่อยบ้างแล้วเปล่าวะ เพราะงั้นมาขอยาหนะครับเติมพลังหน่อยเอ๊ะคืออยากให้ช่วยปลอบประโลมเดี๋ยวนี้เลยเหรอ แบบนั้นมันหมายความว่า ไม่หยุดนะทุกคนกำลังดูอยู่นะใช่ในบ้านนี้มีคนอีก3คนนะแกดูด้วยได้ไหมอะ อัง เธอนี่ละก็ นี่มันแข็งแรงสุดๆไปเลยนะ ไม่จำเป็นต้องใช้ยาเลยล่ะ แกเป็นใครวะฮัลโหลแกทำอะไรมา ใครเนี่ย พ่อหนุ่ม ท่านฮาโล อรุณสวัสดิ์นะครับอ้าวไม่มีอะไรเหรอดู ซิสเตอร์และนักบวชกันเหรอคุยกับนักบวชก่อนแล้วกัน หลวงพ่อ ท่านฮาโลไว้มาทำพิธีกรรมด้วยกันอีกเถอะ <laughs> จะหนังสือมีอะไรไหมไม่มี ซิสเตอร์ ท่านฮาโล คือ โบสถ์เนี่ยเป็นสถานที่ที่เอาไว้สวดภาวนาต่อพระเจ้าแท้ๆแต่เรื่องแบบนั้น คือทำไมฉันช่างบาปหนาและสกปรกอย่างนี้นะ ไม่ก็ได้ถ้าเกิดปฏิเสธขนาดนั้นไม่ก็ได้ งั้นเหรอคะ คือพระเจ้าจะยกโทษให้กับทุกสิ่งค่ะ ถ้าเช่นนั้นล่ะก็ ไม่มีอะไรค่ะ ในเมื่อพระเจ้าจะยกโทษให้กับทุกอย่างแล้วก็โอเค เอ๊ะ ยังเหรอคะ ไม่ได้นะคะแบบนั้น อ้าว ตรงนั้นมันไม่ได้ค่ะ ท่านฮาโล เวลาที่สวดภาวนาน่ะฉันจะอยู่คนเดียวนะคะ ได้โปรดถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ก็มาได้เลยนะคะ แล้วแสดงว่าเมื่อกี้คือต่อหน้าหลวงพ่อแบบไม่สนหน้าอินทพรหมเหรอเดี๋ยวนะครับมีทาง ออกข้างล่างแล้วมีทางอื่นอีกไหม มันจะมีแค่ข้างล่างหรือเปล่านะ โอเคครับงั้นก็ ผ่านไปห้องที่2เรียบร้อยแล้วงั้นก็ <laughs> เวลาน่าจะกำลังดีนะครับงั้นก็เดี๋ยว part นี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมของฝากครับ bye